สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดร.วีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความไว้วางใจคือสิ่งที่จะช่วยเชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันนะคะ วันนี้ Veerin Inspires มีเทคนิคกระชับความสัมพันธ์สร้างความไว้วางใจมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ท่านผู้ชมเคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมเราจึงมีความรู้สึกห่างเหินกับบางคนทั้งที่อยู่ใกล้กัน ไม่ว่าจะที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน เพราะคนที่มีนิสัยชอบโกหก ชอบนินทาลับหลัง มักจะทำให้ความสัมพันธ์เสื่อมถอยได้ กระทบต่อบรรยากาศในการทำงาน ขาดการมีส่วนร่วม ไม่มีความสุข และผลลัพธ์ก็คือ ประสิทธิภาพการทำงานลดลง เอ๊ะ แล้วเราจะกอบกู้ความไว้วางใจให้กลับคืนมาได้ยังไงล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องทำตามแบบนี้เลยค่ะ เริ่มจากการพูดความจริงอย่างสม่ำเสมอ เป็นพื้นฐานของความจริงใจ สร้างความไว้วางใจได้ เปิดเผยข้อมูลโปร่งใสและชัดเจน เป็นพื้นฐานของความไว้วางใจและเชื่อใจกัน ยอมรับความผิดพลาดจะทำให้เป็นคนที่น่าเชื่อถือ พร้อมที่จะพัฒนาตนเอง ลงทุนด้านเวลาและความพยายาม เช่น การจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น หากต้องการความสำเร็จในชีวิตต้องเริ่มต้นด้วยการสร้างความไว้วางใจในทุกๆความสัมพันธ์กับผู้อื่น เพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะคะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว